ทุกคนว่าการโพสต์ประวัติของคนคนหนึ่งที่เราไม่ชอบนะฮะลงอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยมีทั้งประวัติชื่อนามสกุล แล้วก็ที่อยู่เบอร์โทร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนคนหนึ่งอะโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตอะทุกคนว่ามันผิดกฎหมายไหม ซึ่งตรงนี้นะครับผมกฎหมาย PDPA นะฮะก็ได้คุ้มครองนะฮะพวกเราเนี่ยแหละ เพื่อไม่ให้แบบว่าคนอะเอาไปโพสต์แล้วก็มาล่าแม่มดได้ แต่ทีนี้คนโพสต์ดันเป็นแม่รัฐมนตรีนี่นะครับ แม่รัฐมนตรี DE นะครับโพสต์นะ ไม่รู้นะว่าใช้อำนาจหน้าที่อะไรอำนาจความเป็นแม่หรือเปล่าครับ ก็สามารถไปดึงข้อมูลของคนคนหนึ่งจากทะเบียนราษฎร์ออกมาได้ ซึ่งจริงๆไอ้เรื่องพวกนี้ ถ้ามันไม่ได้แบบไอ้คนคนนี้มันไม่ได้ต้องคดีแบบคดีร้ายแรงคดีอาญาหรืออะไรที่มันเป็นคดีครับ มันไม่สามารถเอาข้อมูลอะไรพวกนี้ออกมาได้อยู่แล้ว แต่คนคนนี้ไปเอาออกมาได้ยังไง อันนี้เป็นการตั้งคำถามนะครับ เป็นการตั้งข้อสงสัยว่า คุณใช้อำนาจหน้าที่อะไร หรือคุณใครเป็นคนเอาออกมาอันนี้ต้องออกมาตอบสังคมนะฮะ และอีกคำถามหนึ่งนะครับ ก็คือรัฐมนตรี DE นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาบอกเลยว่า เรื่องนี้แม่เขาไม่ผิดนะครับ การโพสต์ข้อมูลคู่กรณีแต่อาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทเข้าข่ายหมิ่นก็คือผิดนั่นแหละ แต่ไอ้กฎหมาย PDPA มันร้ายแรงมากนะครับผม <laughs> การโพสต์แบบนี้ใช้อำนาจหน้าที่แบบนี้ โอ้โห ยังไงก็ผิดเต็มประตูครับ ประชาชนกินข้าวครับ ไม่ได้แดกหญ้าเหมือนรัฐมนตรี นะฮะ ที่จะออกอยู่ๆออกมาบอกว่าไม่ผิดนะฮะ ปกป้องคนในครอบครัวนะฮะ ก็ถ้าคนในครอบครัวคุณทำผิดอ่ะ แล้วคุณปกป้องอย่างเงี้ย กฎหมายก็ไม่ใช่กฎหมายครับ ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกกฎหมา และไอ้คนที่บิดกฎหมายจากผิดเป็นถูกอย่างเงี้ย อย่างที่ผมบอกครับ ไอ้คนพวกนี้ไม่ได้ใช้กฎหมาย ใช้กฎหมาครับ และกฎหมาใครใช้ครับ ก็คือหมานั่นแหละใช้ นะฮะ <laughs> อ่ะ ก็ดูนะว่าจะออกมาแถกับสังคมยังไงนะครับ คือ เนี่ย ไอ้แบบ ไอ้ครอบครัวเนี้ยบ้งบ้งทุกคนนะฮะ นะ แค่เปิดสภาวันแรก ไอ้คนลูกก็ออกมาเลย โอ้เนี่ย 40 ล้าน <laughs> 40 ล้านมาใต้โต๊ะ เรียบร้อย ทุกวันนี้ก็ยังชี้แจงอะไรไม่ได้ ก็ไม่นึกนะว่าคนเป็นแม่จะเอาด้วยนะครับ ออกมาก็ เอาประวัติคนอื่นเข้ามาโชว์เฉยเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะลบไปแล้วนะ รู้ตัวมันก็สายไปครับ เพราะว่านักแคปมันเยอะนะฮะ เดี๋ยวนี้เวลาสื่ออะไรอย่างเงี้ย คุณพิมพ์อะไรออกมาอย่างเงี้ย สื่อโซเชียลมันไวมากนะฮะ คุณไม่มีทางล้างความผิดของคุณที่มันเกิดขึ้นได้แล้วหรอกครับ มันถือว่าความผิดสำเร็จไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า รัฐมนตรี DE นะครับ จะแก้ต่างให้กับแม่ตัวเองยังไงนะฮะ จะใช้กฎหมาย ในการแก้ไข หรือจะใช้กฎหมา นะฮะ ในการเข้าข้าง ก็รอดูแล้วกันครับ ประมาณนี้นะ ทุกคนคิดว่าไง คอมเมนต์กันมาได้